แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาเปิดวาระประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ในวันนี้กันนะคะ โดยในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมนะคะ โดยมีวาระสำคัญดังนี้นะคะ เริ่มกันที่ กระทรวงคมนาคมเสนอขออนุมัติดำเนินโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ในการพัฒนาระบบรถไฟความเร็วสูง เพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคกรุงเทพหนองคาย ระยะที่สอง ช่วงนครราชสีมาหนองคาย ระยะทาง สามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง กิโลเมตร วงเงิน สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่สอง ล้านบาท เพื่อเดินหน้าโครงการให้เสร็จตามกำหนดนะคะ คณะกรรมการด้านการคุ้มครองการลงทุนระหว่างประเทศ เสนอการปรับปรุงหลักเกณฑ์การให้ความคุ้มครอง การลงทุนภายใต้ความตกลง เพื่อการส่งเสริมและคุ้มครองการลงทุนระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศ กระทรวงการคลังเสนอร่างพระราชบัญญัติโอนที่ราชพัสดุที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน ที่ใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ ในท้องที่ตำบลดงเย็นอำเภอบ้านดง จังหวัดอุดรธานีให้แก่นางมีรักเสมอวงศ์ กระทรวงยุติธรรมเสนอร่างพระราชบัญญัติ แก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง หรือแก้ไขเพิ่มเติมตารางห้าท้ายประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง กระทรวงการคลังเสนอร่างกฎกระทรวงกำหนดพัสดุและวิธีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน กระทรวงคมนาคมเสนอร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนในท้องที่ตำบลหนองบัว ตำบลหนองนาคำ ตำบลหนองขอนกว้าง ตำบลบ้านจันทร์ และตำบลโนนสูง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี กระทรวงพลังงานเสนอร่างกฎกระทรวง สถานีบริการก๊าซธรรมชาติ กระทรวงพาณิชย์เสนอร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์ ยกเลิกประกาศกระทรวงพาณิชย์ว่าด้วยการส่งสินค้าออกไปนอกราชอาณาจักร ฉบับที่ แปดสิบหก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และเสนอร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์ เรื่องให้ยางรถใช้แล้วเป็นสินค้าต้องห้าม หรือต้องขออนุญาตและต้องปฏิบัติตามมาตรการจัดระเบียบ ในการนำเข้ามาในราชอาณาจักร กระทรวงมหาดไทยเสนอร่างประกาศกระทรวงพาณิชย์ เรื่องให้ขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นสินค้าที่ต้องห้ามในการนำเข้ามาในราชอาณาจักร สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เสนอผลการพิจารณาเรื่อง ญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการจัดตั้งเมืองหลวงแห่งที่สองของประเทศไทย หรือการสร้างแนวป้องกันกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่ประสบปัญหากำลังจะจมบาดาล กระทรวงมหาดไทยเสนอผลการพิจารณาญัตติด่วน เรื่องสาเหตุและแนวทางแก้ไขปัญหาสะพานถล่มกรณีสะพานยกระดับถนนอ่อนนุชลาดกระบัง เพื่อส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการ กระทรวงมหาดไทยเสนอมาตรการป้องกันความเสี่ยงต่อการทุจริต ในกระบวนการพิจารณาอนุญาตให้ดูดทรายในที่ดินของรัฐ กระทรวงการต่างประเทศเสนอรัฐบาลสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เสนอขอแต่งตั้งกงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ณ จังหวัดขอนแก่น นายดินหว่างลิน กระทรวงการต่างประเทศเสนอการแต่งตั้งกงสุลกิตติมศักดิ์ ณ กรุงพานลิน และการเปิดสถานกงสุลกิตติมศักดิ์ ณ กรุงกลลิน สาธารณรัฐเอสโตเนีย นายเอ็นปัน กระทรวงการต่างประเทศเสนอรัฐบาลสาธารณรัฐตุนิเซีย เสนอขอแต่งตั้งเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐตุนิเซียประจำประเทศไทย นี่คือวาระประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด